สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบนี้ค่ะ สวยไหมเอ่ย นะคะ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอุปกรณ์และเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เป็นไง ง่ายๆแต่สวยนะคะ บอก ก่อนว่าง่ายง่ายเหมือนกันนะคะลายนี้ ไปลุยกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะคะ วันนี้แป้งก็จะมี ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นนะคะ ความยาว 30 เซนค่ะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ แล้วมีตังไกซิกแซก แล้วก็ตังไกตัดนะคะ มีเท่านี้เองค่ะ และเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็ตัดปลายนะคะ ให้เป็นมุมแหลมอย่างนี้นะคะ เพื่อจะได้สอดได้ง่ายนะคะ วันนี้เป็นใช้ประมาณ 30 เซนนะคะ แล้วก็4เส้น พอ เราตัด4เส้นปุ๊บ เราตัด แหลมๆปุ๊บ เราพับลงมาเหมือนเดิมค่ะ พับลงมา ประมาณสัก10นะคะ 10 เซน แล้วก็ พับเลยค่ะ จับให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มทำฐาน4กันเลยนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2นะคะ ทับเส้นที่1อย่างนี้นะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นี่ และเส้นที่4จะจับเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะคะ เส้นยาว แล้วก็ใส่ด้านหลังก่อน เส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ และเรามาใส่เส้นสั้นนะคะ มาสอดด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะกลายเป็นฐาน4แล้วนะคะ และเราก็มาใส่เหรียญเลยค่ะ แล้วก็เก็บเหรียญเลยนะคะ เส้นที่1พับลงมาค่ะ เส้นที่2นะคะ ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ และเส้นที่4พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดริบบิ้นเพื่อจะล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็กดให้กระชับเลยค่ะ เสร็จแล้วพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ คือด้านหลังนะคะ แล้วเรามาเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ สอด4มุมเลยนะคะ สอดเก็บ4มุมเลย แล้วก็กดแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วพลิกมาเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบด้านข้างนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ เราก็จับเส้นบนนะคะ พลิกมาด้านซ้ายนะคะ พลิกมาด้านซ้าย วกกลับมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราพลิกไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ม้วน พลิกไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนค่ะ แล้วก็ใส่ ด้านข้าง แล้วก็ดึง เป็นไงคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ตั้งฉากสวยงามเลยนะคะ มาอีกเส้นหนึ่งนะ แล้วก็พลิกไปด้านซ้าย กลับมาด้านขวา ให้เขาเป็นมุมแหลมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมุมแหลมก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาจับพลิกไปด้านหลัง แล้วหมุนค่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ พลิกไปด้านหลัง แล้วหมุน ให้เขาเป็นรูปทรงแบบนี้ก่อนนะคะ นี่รูปทรงแบบนี้ อย่างนี้นะ เราก็จับสอดด้านข้างค่ะ เห็นไหม เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เส้นที่3ค่ะ พลิกไปด้านข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็วกกลับมาให้เขาเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมแหลมๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเส้นพลิกลงมาค่ะ แล้วก็หมุน แล้วให้เขาเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เสียบไปด้านข้างค่ะ เส้นที่4นะคะ จับเส้นข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พลิกไปด้านข้างนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ ให้เขาเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเส้นนี้พลิกลงมา พลิกอีกรอบหนึ่งให้เขาเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วจับค่ะ สอดด้านข้าง ดึงค่ะ เราก็จับให้เขา สวยงามเลยนะคะ พอเราจับปุ๊บนะคะเราดึงให้เขากระชับนิดนึง แล้วก็ตรงกลางนะคะไม่ใช่เรามาดู ข้างนอกก่อนนะคะเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ สามเหลี่ยมก็คือข้างในเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วก็ข้างนอกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ สี่มุมเลยนะคะ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ นะคะเส้นก็จะอยู่ตรงกลางพออยู่ตรงกลางปุ๊บนะคะเราจับนะคะ แล้วก็พลิกมาอย่างนี้ค่ะ พลิกมาอย่างนี้นะ แล้วก็สอดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะออกทางด้านนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เขาก็จะกลายเป็นมุมแหลมเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้ข้างนอกก็แหลม ข้างในก็แหลมและตรงนี้ก็แหลม แน่ เนาะ <laughs> เรามาทำเส้นต่อไปเลยนะคะเอาข้างบนลงมาข้างล่าง จับเส้นนะคะ จับเส้นแล้วก็พลิกมาข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็สอดเลยค่ะ แล้วเราจับตรงนี้ให้กระดกนิดนึง นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู เวลาเขาออกมาเนี่ยเขาจะออกทางด้านไหนนี่ค่ะออกทางด้านนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นต่อไปเส้นข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ จับเส้นนี้ นะคะ พลิก จับอย่างนี้นะแล้วก็พลิกลงมาค่ะ เส้นที่สี่ จับนิ้ว จับอย่างนี้นะคะจับนิ้วชี้อยู่ข้างบนนิ้วโป้งอยู่ข้างล่างแล้วก็วกกลับมาเพื่อจะมาสอดด้านข้างค่ะ ตรงไม่สอดตรงกลางนะคะพูดผิด <laughs> ดึงค่ะ และเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้แล้วสวยมากเลยดอกไม้ของเรา นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัด ตรงนี้นะคะ ตัดให้เป็นลายซิกแซกค่ะ สี่มุมเลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ง่ายก็มันก็ง่ายเหมือนกันนะ และสวยอีกแบบหนึ่งด้วย สวยไหม สวยนะคะ เป็นลายอีกแบบหนึ่งที่สวยและทำก็ง่ายเหมือนกันนะ ทำง่ายเหมือนกัน นี่ค่ะ สวยนะ ถ้าเกิดใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทำด้วยนะคะ วันนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยไหมเอ่ย เนาะ อีกลายหนึ่ง นี่สีนี้สวย